แดดยามเช้าเริ่มสาดส่องลงบนท้องทุ่งข้าวเขียวขจี หมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บ้านเรือนปลูกเป็นเรือนไทยยกใต้ถุนสูง ไก่ขันก้องจากลานบ้าน เสียงควายมอร้องอยู่ทุ่งหญ้า ลมเย็นพัดผ่านแปลงนาเป็นระลอก เรือนไทยหลังหนึ่งตั้งตระหง่านกลางหมู่บ้าน เป็นเรือนของขุนศรีชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ผู้มีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง เขาตื่นแต่ฟ้าแรกเพื่อออกไปทำนา ไม่เคยปล่อยให้วันใดสูญเปล่า ขณะเดียวกัน บนเรือนนั้นมีหญิงสาวนั่งหวีผมยาวสลัวอยู่ตรงชานเรือน นางคือมาลัย ภรรยาคนงามของขุนศรี นางมีรูปร่างหน้าตางดงามราวดอกไม้แรกแย้ม แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความโลภและความอยากได้เกินตัว เช้าวันนั้น ขุนศรีหาบไถขึ้นบ่ากำลังจะก้าวออกจากบ้าน ก็เอ่ยบอกเมียเสียงอ่อนโยน ขุนศรี แม่มาลัยข้าจะไปไถนาที่ทุ่งเหนือ กว่าฟ้าจะคล้อยคงได้กลับมา เจ้าดูแลเรือนให้ดีนะ มาลัย ถอนหายใจ เอาเถอะ ทุกวันเจ้าก็ไปแต่ทุ่ง จะมีเวลานั่งพูดจากับเมียบ้างหรือไม่เล่า ขุนศรียิ้มอ่อน ข้าทำเพื่อนางนี่แหละ หากไม่มีข้าวในยุ้ง เราจะอยู่สุขได้อย่างไร มาลัยเบื่อหน้าหนีไม่ตอบ นางหยิบกระจกมาส่อง แววตาฉายชัดถึงความไม่พอใจ เมื่อตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า ขุนศรีจึงจูงควายออกไปนา ทิ้งเรือนให้มาลัยอยู่เพียงลำพัง นางเดินไปยืนตรงราวระเบียง มองสามีที่ก้าวไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แล้วพึมพำกับตนเอง มาลัยบ่นในใจ ชายผู้นี้ซื่อเกินไป วันๆก็เอาแต่ดินกับโคลน ข้าช่างน่าเบื่อหน่าย หากมีผัวที่มั่งมี คงได้แต่งกายสวยงาม ไม่ต้องเหนื่อยทำนาเช่นนี้ ภาพของขุนศรีที่เหงื่อไหลใครย้อยอยู่กลางนา ตัดกับภาพมาลัยที่นั่งหวีผมบนเรือน เหมือนสะท้อนความแตกต่างของหัวใจที่เริ่มห่างไกลกัน ตกเย็น ขุนศรีกลับถึงบ้าน เขาแบกฟืนและผักพื้นบ้านที่เก็บระหว่างทางมาด้วย ขุนศรี ยิ้ม แม่มาลัย ดูสิ วันนี้ข้าเก็บผักบุ้งกับเห็ดมาด้วย จะได้ทำแกงกินกัน
ตลาดนัดกลางหมู่บ้านคึกคัก ผู้คนหอบหิ้วของสด เสียงแม่ค้าเร่ขายก้องไปทั่ว ลานดินเต็มไปด้วยแผงขายผัก ข้าวสาร และผ้าไหม มาลัยแต่งตัวงามผิดปกติ ใส่ซิ่นไหมใหม่ ประดับปิ่นทองบนเกศา นางก้าวเดินในตลาดด้วยรอยยิ้มเฉิดฉาย สายตาชาวบ้านหันมามองกันเป็นแถว หญิงชราคนหนึ่งกระซิบเพื่อนว่า ดูสิ เมียขุนศรีวันนี้แต่งตัวหรูหรานัก ทั้งที่บ้านมันก็ไม่ได้ร่ำรวย หญิงอีกคนหัวเราะเบา เอ็งไม่รู้หรือ เขาว่ามาลัยสนิทสนมกับพ่อค้าต่างถิ่นที่มาซื้อข้าวอยู่บ่อยๆ เสียงซุบซิบลอยตามลม มาลัยทำเป็นไม่ได้ยิน แต่แววตาแอบยิ้มภาคภูมิใจ ระหว่างนั้น ขุนศรีก็หาบข้าวเปลือกเข้ามาขายในตลาด เสื้อผ้าเปื้อนดินโคลน เหงื่อท่วมตัว เขาเดินเข้าหาภรรยา ขุนศรี แม่มาลัย เอ็งมาซื้อของก่อนเถิด ข้าจะไปขายข้าวให้เสร็จ มาลัยเมิน เออเออ ไปเถิด ข้าเลือกผ้ากับของอยู่ เสียงชาวบ้านกระซิบหนักขึ้น ชายหนุ่ม ดูเอาเถิด ผัวเหนื่อยแทบตายหาบข้าวมาขาย ส่วนเมียเอาแต่แต่งตัวหรูหรา ขุนศรีได้ยิน แต่เพียงยิ้มบาง ไม่ตอบโต้ เขาเดินไปตั้งข้าวขายด้วยความสงบ ขณะที่มาลัยยังคงเดินเลือกซื้อของแพงอย่างไม่สนใจใคร ตกเย็นเมื่อกลับถึงบ้าน ขุนศรีนั่งผิงไฟล้างเหงื่อไคลจากการทำงานหนัก มาลัยถือห่อผ้าสีสวยกลับมา ขุนศรียิ้มอ่อน แม่มาลัย เจ้าซื้อผ้ามางดงามนัก คงแพงไม่ใช่น้อย มาลัย ยักไหล่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ข้าซื้อเพราะพ่อค้าต่างถิ่นลดราคาให้ ขุนศรีหัวเราะเบา <laughs> ดีแล้ว หากเจ้าได้ของที่ถูกใจก็สุขใจข้าแล้ว มาลัยบ่น แต่ถ้ามีเงินมากกว่านี้ข้าคงซื้อทองใส่เสียทีไม่ต้องคอยอายใคร ขุนศรีเงียบไป ไม่รู้จะตอบอย่างไร ได้แต่มองหน้าภรรยาด้วยแววตาสงสาร คืนนั้น มาลัยมอนหันหลังให้สามี นางนึกถึงพ่อค้าต่างถิ่นรูปงามที่เอ่ยปากชมว่านางสวย และแอบให้ผ้าไหมราคาถูก มาลัยคิดในใจ ขุนศรีเอ๋ย เจ้าซื่อเกินไป วันหนึ่งข้าจะต้องหาทางออกจากความแร้นแค้นนี้ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเริ่มเล่าขานกันมากขึ้น หญิงแก่ เอ็งเห็นหรือยัง มาลัยชอบไปพูดคุยกับพ่อค้าต่างถิ่นนักหนา ชายอีกคน น่าสงสารขุนศรีผัวซื่อสัตย์แท้ๆ แต่คงถูกเมียหลอเข้าให้แล้ว เสียงซุบซิบกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ขุนศรีแม้จะได้ยินอยู่บ้าง แต่ยังเลือกที่จะไว้ใจภรรยา ไม่คิดร้ายกับนาง
เช้าวันใหม่ แสงแดดโผล่พ้นขอบฟ้า ขุนศรีผูกคานควายออกไปทำนาตามปกติ ทิ้งเรือนไทยให้มาลัย อยู่กับเรือนและยุงข้าวที่เต็มไปด้วยผลผลิต จากน้ำพักน้ำแรงของเขา เมื่อขุนศรีลับตา มาลัยเดินวนรอบยุ้งข้าว ดวงตาวาวโรจน์นางแอบเปิดประตูยุ้ง แล้วตักข้าวเปลือกใส่กระสอบ มาลัยพึมพำ กองข้าวมากมายเช่นนี้ หากข้าขายเสียบ้าง ผัวขี้ซื่อของข้าก็ไม่รู้หรอก ไม่นานนัก พ่อค้าต่างถิ่นก็มาถึง เขาสวมเสื้อผ้าหรู ยิ้มกว้าง พ่อค้า แม่มาลัย เจ้ายังงามไม่สร่าง ข้าวในยุ้งนี้ข้ายินดีซื้อในราคาแพง มาลัยยิ้มหวาน ท่านเอาไปเถิด ข้าไว้ใจท่าน แต่เรื่องนี้อย่าให้ขุนศรีรู้เชียว พ่อค้าหัวเราะเบา ส่งถุงเงินให้นาง พ่อค้า อย่าห่วงเลย ข้าจะเก็บเป็นความลับระหว่างเรา เสียงกลองยาวและฆ้องเพลดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน งานบุญใหญ่ประจำปีทำให้ชาวบ้านต่างแต่งชุดพื้นเมืองมารวมตัวที่วัด บ้างหิ้วข้าวตอกดอกไม้ บ้างถือหม้อแกง ข้าวปลาอาหารเต็มลานวัด ในกลุ่มชาวบ้านที่กำลังนั่งปั้นข้าวต้มมัด เสียงซุบซิบดังขึ้น หญิงแก่ เอ็งรู้หรือไม่ มาลัยเมียขุนศรี ข้าวในยุ้งมันหายไปทีละมากๆ ชายหนุ่ม ก็ข้าเห็นกับตา มาลัยไปตลาดคุยกับพ่อค้าต่างถิ่นอยู่เนืองๆ หญิงวัยกลางคน น่าสงสารขุนศรีแท้ๆ ทำงานหารุ่งหามค่ำ แต่เมียกลับเอาข้าวไปขายลับหลัง เสียงลือหนาหูไปทั่ววัด จนกระทั่งไปถึงหูของขุนศรีที่กำลังช่วยยกหม้อแกง เขาชะงัก หัวใจเหมือนถูกกรีด ขุนศรีคิดในใจ ข่าวเล่านี้จริงหรือ แม่มาลัยของข้าจะทำได้เพียงนั้นหรือ เขาไม่อยากเชื่อ แต่แววตาเศร้าก็ฉายชัด ขุนศรีตัดสินใจนิ่งเงียบ รอถามภรรยาด้วยตนเอง เย็นวันนั้น หลังจากกลับจากวัด บรรยากาศบนเรือนเงียบกริบ ขุนศรีนั่งอยู่ใต้ตะเกียงน้ำมัน ใบหน้าเครียดเคร่ง มาลัยเดินเข้ามาอย่างไม่รู้เรื่อง ขุนศรีเอ่ยเสียงหนัก แม่มาลัย ข้าขอถามเจ้าตรงๆ ข้าวในยุ้งที่หายไป เจ้าขายเสียหรือไม่ มาลัยสะดุ้งรีบตอบ ฮะ เจ้าจะมากล่าวหาข้าเช่นนั้นได้อย่างไร ถ้าจะไปขายเองได้หรือ ขุนศรีสายตาแน่วแน่ แต่ชาวบ้านเขาเล่าขานกันทั่ว ข้าวหาย เจ้าก็แต่งตัวหรูหรา ของดีเต็มเรือน ข้าทำงานหนักแทบตาย กลับไม่เคยได้เห็นเงินทอง มาลัยเสียงแข็ง อย่าไปฟังชาวบ้านมากนักเถอะ ข้าเป็นเมียเจ้า จะโกงไปเพื่ออะไร ขุนศรีเสียงสั่น ก็เพราะเจ้าเป็นเมียข้านี่แล หากเจ้าหลอกข้าได้ หัวใจข้าคงแตกสลาย บรรยากาศเงียบงันสักครู่ มาลัยเบือนหน้าไม่สบตาสามี ทันใดนั้น เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ลอบขายข้าววันก่อน เดินมาหยุดหน้าบ้าน เอ่ยขึ้นเสียงดัง ขุนศรี ข้าเห็นกับตา มาลัยแอบขายข้าวให้พ่อค้าต่างถิ่นจริงๆ เสียงนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก ขุนศรีหันไปมองเมียที่ยืนนิ่งเงียบ ขุนศรีน้ำตาคลอ มันเป็นความจริงใช่ไหมมาลัย มาลัยกัดริมฝีปาก ไม่พูดสิ่งใด สายตาก้มต่ำเหมือนยอมรับโดยไม่เอ่ยคำ
ค่ำคืนนั้น หลังเพื่อนบ้านเปิดโปงเสียงดัง ความเงียบเข้าปกคลุมเรือน ขุนศรียืนนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบถล่มทลายลงตรงหน้า ขุนศรีเสียงสั่น มาลัย เจ้าบอกข้ามาตามตรงเถิด ว่าเจ้าลักลอบขายข้าวจริงหรือไม่ มาลัยเบือนหน้า ข้าเพียงอยากได้ของดีๆไว้ใช้ ไม่ได้คิดร้ายต่อเจ้าเลย ขุนศรีน้ำตาคลอ เจ้ารู้หรือไม่ ข้าวเม็ดนั้น ข้าเหงื่อหยดลงไปทุกวัน หากเจ้าโกงไป ข้าก็เท่ากับไร้ค่า มาลัยก้มหน้าเงียบ แต่แววตาแข็งกระด้าง ข้าไม่อยากทนอยู่อย่างยากจนอีกแล้ว จะเอาแต่ทำงานทุ่งนา ไม่รู้จักหาทางร่ำรวย แต่สิ่งที่เจ้าทำมันคือการหักหลัง ไม่ใช่เพียงโกงข้าว แต่เจ้ากำลังโกงหัวใจของข้าด้วย ขณะนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากลานบ้าน พ่อค้าต่างถิ่นที่มาลัยคบหาลับๆก้าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มยี้ยวน พ่อค้า แม่มาลัยเจ้าทำถูกแล้วที่ขายข้าวให้ข้า คนซื่อๆอย่างคุณศรีหาได้พาเจ้าสุขสบายไหม คุณศรีเงยหน้ามอง ชีพจรเต้นแรง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ขุนศรีตะโกน เจ้ากล้าขึ้นมาพูดเช่นนี้ต่อหน้าข้าได้อย่างไร บรรยากาศบนเรือนตึงเครียด ราวกับมีสายฟ้าฟาดไกลๆ ขุนศรียืนกำหมัดแน่น แต่น้ำเสียงยังคงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดมากกว่าความโกรธ มาลัย เจ้ารักข้าบ้างหรือไม่ มาลัยนิ่งไปครู่ ก่อนตอบเบา
ข้า มิอาจปฏิเสธว่าใจข้า เริ่มเอียงไปหาความสุขที่เจ้ามิอาจให้ได้ คำพูดนั้นเหมือนคมดาบแทงกลางอก ขุนศรีทรุดลงนั่งกับพื้นไม้ น้ำตาร่วง ขุนศรีพร่ำ เจ้าทรยศข้า ผู้ที่รักและซื่อสัตย์ต่อเจ้าตลอดมา พ่อค้าหัวเราะเยาะ เจ้าช่างโง่แท้ขุนศรี ความซื่อของเจ้ามิได้ทำให้เมียมีความสุขเลย ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงเอะอะเริ่มมามุงดูใต้ถุนบ้าน บางคนส่ายหน้า บางคนถอนหายใจ หญิงแก่ โถ ขุนศรีผู้น่าสงสาร ผัวคนซื่อกลับถูกเมียหักหลัง ชายหนุ่ม นี่คือกรรมของคนโลภแท้ๆ มาลัยเห็นสายตาซ้ำเติมของชาวบ้าน ใบหน้าร้อนผ่าว แต่ยังแสร้งทำเป็นไม่แยแส ขุนศรีลุกขึ้นช้าๆ หากเจ้าคิดว่าเงินทองสำคัญกว่าความรัก ก็จงไปเถิดมาลัย ข้ามิอาจรั้งผู้ที่ไม่รักข้าได้ มาลัยสะบัดหน้า ดี ข้าจะไปกับคนที่ให้ชีวิตสุขสบายกว่านี้ พูดจบ นางก็เดินเคียงไปกับพ่อค้าต่างถิ่น ทิ้งขุนศรีไว้ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของชาวบ้าน ขุนศรีทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด ใจสลายราวโลกทั้งใบดับลง
หลายวันผ่านไป หลังมาลัยหนีตามพ่อค้าต่างถิ่นออกจากหมู่บ้าน ชีวิตของนางก็เหมือนจะสุขสมดังใจ เสื้อผ้าผืนใหม่ เครื่องประดับวาววับ และเสียงหัวเราะในตลาดของเมืองใหญ่ มาลัยหัวเราะเอื้อนเอ่ย นี่สิ ชีวิตที่ข้าใฝ่ฝัน ไม่ต้องเหนื่อยทำนา ไม่ต้องทนกลิ่นโคลน พ่อค้าต่างถิ่นยิ้มเล็กน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ พ่อค้าพูด นางงามอย่างเจ้า คู่ควรกับของหรูหรา เพียงแต่ต้องรู้จักเอาใจข้า มาลัยไม่คิดสงสัย นางใช้เงินทองอย่างฟุ่มเฟือย ซื้อของแพงทุกครั้งที่มีโอกาส ทว่าการเวลาผ่านไปไม่นาน เงินที่พ่อค้าให้ก็ค่อยๆลดลง เขาเริ่มพานางไปตลาดน้อยลง และหันไปหาหญิงสาวใหม่ๆ มาลัยพูด เหตุใดท่านเปลี่ยนไป ไม่เอ็นดูข้าเหมือนก่อน พ่อค้าหัวเราะเยาะ <laughs> นางใหม่ย่อมสดใสกว่านางเก่าเสมอ เจ้าอย่าหวังว่าข้าจะเลี้ยงดูไปจนแก่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดหัวใจ มาลัยหน้าซีดเผือด ไม่นานพ่อค้าก็ทอดทิ้งมาลัยจริงๆ เขาหายตัวไปพร้อมเงินทองที่เหลือ ทิ้งนางให้อยู่เพียงลำพังในเมืองที่ไม่คุ้นเคย มาลัยเดินเร่ไปตามถนน หิวโหย เสื้อผ้าที่เคยหรูหรากลับขาดรุ่งริ่ง ไม่มีใครเหลียวแล มาลัยพูด เหตุใดชีวิตข้ากลับกลายเป็นเช่นนี้ ข้าทรยศผัวที่ซื่อสัตย์เพื่อสิ่งใดกัน ข่าวมาลัยถูกพ่อค้าทิ้ง แพร่กลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบนินทา หญิงแก่พูด เห็นหรือยัง คนโกง สุดท้ายก็ถูกโกงกลับ ชายหนุ่มพูด นี่แหละคือผลกรรมของผู้ไม่รู้จักพอ ขณะที่อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน ขุนศรียังคงทำนา แม้หัวใจยังบอบช้ำ แต่เขายังยืนหยัดซื่อสัตย์และเป็นที่รักของชาวบ้าน วันหนึ่ง มาลัยกลับมาที่หมู่บ้านในสภาพซ่อมซ่อ นางเดินโซเซไปที่เรือนใหญ่ของขุนศรี มาลัยพูด ขุนศรี ข้าผิดไปแล้ว ให้อภัยข้าเถิด ขุนศรีมองเธอด้วยสายตาเศร้า แต่ไม่ตอบทันที ขุนศรีพูด เจ้าทรยศหัวใจข้า วันนั้น เจ้าเลือกแล้วว่าเงินทองสำคัญกว่าความรัก มาลัยร้องไห้ ข้าถูกทอดทิ้ง ถูกกำเล่นงาน จนเหลือเพียงความอับอาย ชาวบ้านที่เห็นต่างส่ายหน้า ไม่มีใครเมตตา เพราะต่างเชื่อว่ามาลัยสมควรได้รับบทเรียน
ยามบ่าย แสงแดดส่องทุ่งข้าวเหลืองอร่าม หมู่บ้านเงียบสงบ เสียงควายเดินลากไถยังคงดังแว่วมาเป็นจังหวะ ขุนศรียืนอยู่กลางนา เหงื่อไหลอาบ แต่แววตาสงบนิ่ง ทันใดนั้น เสียงซุบซิบดังขึ้นจากชายคาบ้านใกล้ๆ หญิงแก่ ดูสิ มาลัยกลับมาแล้ว ซอมซ่อเสียจนจำแทบมิได้ ชายหนุ่ม นี่หรือหญิงที่เคยหยิ่งผยอง สุดท้ายก็ถูกทิ้งอย่างหมา มาลัยเดินเข้าหมู่บ้านด้วยเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาลึกโบ นางไม่กล้ามองใคร ใบหน้าหม่นเศร้าเต็มไปด้วยรอยน้ำตา นางก้าวขึ้นเรือนใหญ่ของขุนศรีก้มกราบลงกับพื้นไม้ มาลัย เสียงแผ่ว ขุนศรีข้ากลับมาแล้ว ข้าผิดไปทุกอย่าง โปรดเมตตาอภัยให้ข้าด้วย ขุนศรีหันมอง ร่างกายเขาสั่นไหว แต่หัวใจยังคงเจ็บแค้นปนสงสาร ขุนศรีเสียงหนับ มาลัย วันที่เจ้าทิ้งข้าไป เจ้าก็เลือกแล้วว่า เงินทองสำคัญกว่าความรัก ข้าซื่อสัตย์ต่อเจ้า แต่เจ้ากลับทรยศ มาลัยสะอื้น ร้องไห้จนร่างสั่น มาลัย ข้าได้รับผลกรรมแล้ว ข้าถูกทอดทิ้ง ถูกชาวบ้านรังเกียจ เหลือเพียงความว่างเปล่า คืนนั้น ใต้แสงตะเกียง ชาวบ้านมามุงฟังเรื่องราวบนเรือน ขุนศรีนั่งเงียบ มาลัยคุกเข่าอยู่ตรงหน้า ขุนศรีเอ่ยช้าๆ ความซื่อสัตย์คือสิ่งสูงค่า หากเจ้ามีใจคงมั่น เราคงอยู่กันอย่างสุขสบาย ถึงแม้จะจนแต่ก็อบอุ่น
มาลัย เสียงสะอื้น ข้าเพิ่งเข้าใจเมื่อสายเกินไป ความโกงและความโลภนำข้ามาสู่ความพินาศ หญิงแก่ ถอนหายใจ นี่แหละคือกรรมแท้ๆ คนซื่อย่อมเป็นที่รัก ส่วนคนโกงย่อมไร้ที่ยืน ขุนศรีน้ำตาคลอ เจ้าจงอยู่ที่วัด ปลงผิดและเริ่มต้นใหม่ บางทีการบวชชีอาจช่วยให้ใจเจ้าสงบ มาลัยก้มกราบยินยอม ข้าจะทำตาม ข้าขอบใจท่านที่ยังชี้ทางให้ ทั้งที่ข้าทำร้ายหัวใจท่านมากนัก เช้าวันถัดมา มาลัยจึงบวชชีที่วัด อยู่ในศีลภาวนา ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ชาวบ้านค่อยๆ ลดการซุบซิบนินทา เหลือเพียงสายตาสงสาร ส่วนขุนศรียังคงทำนาตามเดิม ใช้ชีวิตเรียบง่าย ซื่อสัตย์ และกลายเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งปวง ความซื่อสัตย์ย่อมนำมาซึ่งความสงบสุข ส่วนความโกงและความโลภย่อมนำไปสู่ความพินาศ